สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งอยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันเสาร์ที่3เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ให้ชื่อว่าเป็นสสแต่จงใจทำผิดกฎหมาย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงพูดแบบมีอารมณ์ฉุนเฉียวของหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ชื่อว่านายชัยธวัฒน์ตุลาธน ชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่าการแก้ไขกฎหมายในรัฐสภาเป็นเรื่องที่สสสามารถกระทำได้ เพราะว่าเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ และผมก็ยังได้ยินด้วยนะครับว่านายชัยธวัฒน์เนี่ยบอกประมาณว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 เนี่ย จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องประสบกับปัญหาในการอยู่ร่วมกับประชาชนในอนาคต หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขณะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล และการกระทำของพรรคก้าวไกลมีเจตนาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่นายพิธา แต่สสก้าวไกล แต่นายชัยธวัฒน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคกลับโต้กลับว่าพรรคก้าวไกลกับพิธาไม่ได้มีเจตนาล้มล้างการปกครองตามที่ศาลพิพากษา แถมยังบอกด้วยนะครับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเมืองไทยและกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วย แล้วก็ยืนยันครับบอกว่าพรรคก้าวไกลไม่มีเจตนาจะบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากประเทศไทย และอาจจะเกิดปัญหาความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตด้วยนะครับ เฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อเราพิเคราะห์ คำกล่าวในทำนองแสดงการไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจากพิธาและก็ชัยธวัฒน์และก็จากพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าสสเขามีสิทธิ์ ที่จะแสดงอาการ เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงคำพูดที่สาธารณชนก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่เชื่อคำตัดสินของศาลได้ด้วยแหละครับ ถ้าหากว่าสสแสดงอาการแบบนี้หลังจากที่มีคำพิพากษาของศาลได้เนี่ยมันก็จะมีคำถามตามมานะครับว่าแล้วคนอื่นๆในสังคมไทยเขาจะสามารถแสดงพฤติกรรมเดียวกับพิธากับชัยธวัฒน์และก็กับพรรคก้าวไกลได้หรือไม่ล่ะครับ แล้วก็มีคำถามอีกนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วจะมีใครยอมเชื่อฟังและทำตามคำตัดสินของศาลล่ะครับ แล้วยังมีข้ออ้างต่างๆจากพิธาและก็ชัยธวัฒน์อีกมากมายนะครับอย่างเช่นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ทำให้สังคมไทยต้องสูญเสียโอกาสในการใช้ระบบรัฐสภาเพื่อหาทางยุติข้อขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างนี้ หรือไม่ก็จะสร้างผลกระทบต่อประเด็นพระมหากษัตริย์และจะเป็นปมขัดแย้งในสังคมไทยและส่งผลกระทบด้านลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างนี้ คือประเด็นที่พิธากับชัยธวัฒน์กล่าวอ้าง ว่าจะส่งผลกระทบด้านลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับประเด็นนี้ฟังแล้วเหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยพยายามจะบอกว่าคำพิพากษาหรือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น จะก่อให้เกิดปัญหาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่ง ไม่มีใครเข้าใจครับ ว่าผลกระทบที่พิธาอ้างที่ชัยธวัฒน์อ้างบอกว่าจะเกิดผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ แล้วมันจะเกิดได้ยังไงครับ ใครจะก่อให้เกิดเหรอครับและถ้าหากจะเกิดเนี่ยหมายความว่าจะเกิดจากความไม่พอใจเพราะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใช่หรือไม่ ขอได้โปรด พิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้นะครับ คำวินิจฉัยวันนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะครับ แต่จะกระทบต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศสิทธิเสรีภาพของประชาชนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน ไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องของอนาคตของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยังกล่าวด้วยว่าการตีความที่เหมือนไม่มีขอบเขตและหลักเกณฑ์ที่แน่นอนอาจจะเหมือนว่าการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ถูกดำเนินคดีหรือผู้ต้องขังจากข้อหาในมาตรา 112 ถือว่ามีเจตนาซ่อนเร้นในการล้มล้างการปกครองก็ได้ การกล่าวอ้าง ทำนองว่าร้ายต่อศาล โดยนายพิธาและนายชัยธวัฒน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมไทยต้องกลับมาตั้งคำถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสสซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีอำนาจที่จะกระทำการใดๆที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้ด้วยแหละครับ และสสสามารถแสดงอาการและคำพูดประมาณว่าไม่เชื่อฟังคำตัดสินของศาลเนี่ยทำได้ด้วยแหละครับ หรือว่าสสพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่จำเป็นต้องแสดงความเคารพและยอมรับคำตัดสินของศาลอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เพราะว่าสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีอำนาจนิติบัญญัติในกำมือแล้วไม่ต้องสนใจและไม่ต้องยอมรับอำนาจของฝ่ายตุลาการซึ่งถ้าหากว่าจะถามแบบตรงประเด็นเนี่ยก็คือว่าสสทำผิดกฎหมายแต่ยังคงตะแบงว่าตนเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่สนใจและไม่เชื่อฟังคำตัดสินของศาลเนี่ยทำได้อย่างนั้นเหรอครับ